ค่ะนางไหมไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้เขาคิดถึงเราหรือเปล่า คิดถึงและรอคอยค่ะ แต่ไม่รู้จะ take action อย่างไร เพราะว่าเราอาจจะตัดจบเขาไป หรือเราอาจจะมีอำนาจเหนือเขาโดยที่เขาไม่กล้าที่จะ take action เขาอยาก take action มากค่ะ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงมาก ๆ เลยค่ะ อยากจะยื่นความสัมพันธ์ให้ อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะทัก อยากจะทาย อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะกลับมาหาในความสัมพันธ์ มีการรอคอย มีความรอความหวัง ว่าจะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้ แต่ไม่เปิดเผย ไม่เปิดเผยความรู้สึก ไม่ take action อะไรได้แต่รอคอยอยู่เงียบๆ บางทีเขาอาจจะรอดูการ action จากเรา รอดูทรายบางอย่างจากเรา รอดูสาร รอดูทรายหรือรอดูสัญญาณจากเราว่าเราจะเอายังไงเขาแล้วแต่เรานะคะ วันนี้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์มาก ๆ แล้วก็มีความคิดถึงเรามาก ๆ นั่นเองค่ะ